สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนที่ผมได้เสียบข้างเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เสียบไปแล้วนะครับ เป็นทุเรียนที่เกิดจาก การเอายอดมาเสียบข้างนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ แผลยังไม่หุ้มกันดีเลยนะครับ ต้นนี้ก็เสียบติดแล้วเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเสียบก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนต้นข้างๆนี่ เดี๋ยวเราค่อยเอามาเสริมรากเข้ากับต้นนี้นะครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ของหนามดำนะครับ นี่นะครับ แตกยอดสวยงามแล้วนะครับ ต้นตอเดิมผมก็ ตัดสูงหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่อยากหาไม้มาดามนะครับ ก็เอาต้นตอเดิมนี่ดามไว้ ยอดใหม่ก็คือพันธุ์ของหนามดำนะครับ แต่ที่ จะให้ท่านผู้ชมดูก็คือต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ เสียบยากอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะครับว่าต้นนี้เสียบมากี่รอบนะครับ นี่นะครับรอยแรก หนึ่ง ถัดมานี่สองนะครับ แล้วตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ รอบที่สี่ ตรงนี้อีกนะครับตำแหน่งนี้อีกนะฮะ นี่นะครับ ติดเฉพาะเนื้อเยื่อที่เราปาดแผลไว้นะครับแต่ยอดส่วนบนไม่ติดนะครับ แล้วครั้งที่หกนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูยอดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราต้องใช้มีด กรีดออกมานะครับยอดเขาถึงจะ แทงทะลุออกมาได้นะครับ นี่นะครับ เขียวชัดเจนเลยนะครับ เสียบติดยากมากนะครับต้นนี้ ตอนแรกก็ตัดต้นตอไปเพื่อที่จะให้แขนงใหม่ออกมานะครับ แล้วก็จะเสียบ กับแขนงใหม่นะครับ พอดีว่า รอบที่หก เสียบติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกรีดเปิดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ กรีดพอให้อากาศเข้าแล้วก็ พอให้ยอดเขาแทงออกมาได้นะครับ ให้ยอดเขาปรับกับสภาพอากาศข้างนอกก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับยอดเขียวๆนี่นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเรา เปิดผ้าเทปออกหมด มันจะทำให้ยอดนี้น็อกอากาศแล้วก็แห้งตายได้นะครับ ผมจะบอกตลอดเลยนะครับว่า วิธีการเปิด จะเปิดในลักษณะนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็กรีดเปิดออกมานะครับ นี่นะครับ เห็นยอดชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงออกมาจาก รูนี้นะครับรูที่เรากรีด รอยกรีดนี่นะครับ ข้างบนเหมือนจะแห้งๆนะครับ ยอดด้านบน แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเพราะว่ามันติดแล้วนะครับยอดนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยอดเขาก็จะแทงทะลุออกมาจาก ที่เรากรีดไว้นะครับนี่นะครับเห็นยอดไหมครับ ชัดเจนนะครับตรงนี้ ถ้าใครจะลองหัดเสียบก็ ลองทำได้นะครับถ้าติดแล้วก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นที่เสียบติดยากมากนะครับต้นนี้ ครั้งนี้ก็รอบที่หกนะครับ ครั้งนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ